ค่ำเพิ่งจะออกกำลังกายเสร็จ ก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการทำช่อง YouTube อีกแล้วค่ะ เราก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาพูดคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ในเรื่องการทำคลิปหรือว่าการเปิดช่องสร้างรายได้ ช่องพี่ข้าวอ่ะที่จริงมีหลากหลายช่อง ก็จะมีช่องเล็กช่องน้อย อีกช่องหนึ่งก็คือพาแซบพาสวบ แต่ว่าโดนปิดสร้างรายได้ไปแล้ว ถ้าช่องดั้งเดิมช่องเก่าของเราโดนปิดสร้างรายได้ไปแล้ว เราไม่สมควรที่ไม่ใช่ไม่สมควรที่เราอย่าไปเปิดสร้างรายได้ซ้ำช่องนั้น เพราะว่าถ้าเปิดไปแล้วก็ไม่ผ่านการสร้างรายได้อยู่ดี เพราะว่าช่องนั้นโดนปิดการสร้างรายได้ไปแล้ว กรณีที่อย่างช่องเราเนี่ยแปลว่าพ่วงไปกับอีกช่องหนึ่งที่โดนปิดการสร้างรายได้ ก็หมายถึงว่าซิมนี้ของเราถ้าเราเปิดขึ้นมาอีก เราก็ไม่สามารถผ่านการสร้างรายได้ได้อีก เพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกคนเปิดช่องไว้นานๆ ของพี่ข้าวนั่น 6 ปีแล้วมั้งช่องนั้น ถ้าเปิดไว้นานๆแล้ว ถ้าเข้าไปดูว่าช่องของคุณโดนปิดการสร้างรายได้ ถ้าแบบนี้ ก็ไม่ทำต่อได้ค่ะทำต่อไม่ได้ เพราะว่าถ้าทำต่อไปถ้าเราไปเปิดสมัครสร้างรายได้กับช่องที่ระบบแจ้งมาว่าโดนปิดการสร้างรายได้ไปแล้ว ถึงเราจะไปสมัครใหม่ ก็ไม่ผ่านการสร้างรายได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องไปเปิดใหม่ค่ะ ถ้าเราจะทำช่องอีกนะ เราก็เปิดใหม่ด้วยซิมใหม่ แล้วก็เน็ตสายใหม่ค่ะทุกคน แต่พี่ข้าวเนี่ยก็คงจะพอแค่2ช่องนี้พอ ไม่เอาเยอะไปกว่านั้นอีกแล้ว เพราะว่าทำหลายช่องก็เหนื่อย ตอนแรกก็ว่าจะไปทำต่อช่องนั้น พอไปดูอ้าวโดนปิดสร้างรายได้ไปซะแล้ว เดี๋ยวก็จะไปลบ account ลบช่องนั้นออก เพราะว่าไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นในการทำช่องเปิดสร้างรายได้ เราก็เปิดใหม่ค่ะ ถ้าช่องเก่าเราเปิดมานานเป็น10 ปีหรือว่า5 ปี 6 ปีนี้ ก็มีขึ้นมาบอกว่าโดนปิดสร้างรายได้ ช่องพาแซบพาสวบของพี่ข้าวก็โดนปิดการสร้างรายได้ไปแล้ว เดี๋ยวพี่ข้าวก็จะไปลบ account ออก เพราะว่าเอาไว้เราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรกับช่องนั้นอยู่แล้ว เราก็ต้องทำช่องที่เราเคยทำนี่แหละ มันก็จะมีบอกว่า สลับบัญชีอ่ะ พอเราไปสลับบัญชีแล้วก็ลบ account นั่นออก มันก็จะมีอยู่สองช่องของพี่ข้าวนะ ช่องหลักที่ผ่านการสร้างรายได้ แล้วก็อีกช่องหนึ่งโดนปิดการสร้างรายได้ไปแล้ว ก็ทิ้งไว้นั่นแหละ ไม่ได้ทำอะไร เพราะฉะนั้นเวลาทำช่องเราก็ดูด้วยว่าเขาขึ้นว่ายังไง ขึ้นว่าโดนปิดการสร้างรายได้แบบนี้ เราก็ทำต่อไปไม่ได้ เพราะว่าทำไปก็ไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นเราก็ไปสร้างช่องใหม่ หรือว่าคนทุกคนมีช่องอยู่แล้ว เราก็ทำช่องที่เรามีนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามือใหม่ มือใหม่ๆเลย ถ้าสมัครช่อง สร้างรายได้แล้ว ถ้าสมมติว่าไม่มีขึ้นคำว่าโดนปิดการสร้างรายได้ เราก็เข้าไปดูว่าคลิปของเรา ถ้าเราเปิดสร้างรายได้นะ คลิปของเรามีคนติดตามทางระบบอ่ะเขาก็จะดูว่าคลิปของเรามียอดวิวเท่าไหร่ มียอดรับชมถึง 4,000 ชั่วโมงไหม มีคนติดตามถึง 1,000 คนหรือยัง ทีนี้เขาก็พอเขาประมวลดูเรื่องช่องของเราว่าครบตามเกณฑ์ทีนี้ เขาก็จะมีเมลแจ้งมาว่าให้เราสมัครผ่านการสร้างรายได้ได้ พอเราสมัครไปแล้วเขาก็จะตรวจสอบ แต่ว่าถ้าช่องที่เปิดมานานแล้ว เขาก็จะตรวจสอบนานหน่อย เนี่ยช่องพี่ข้าวก็จะแบบช่องรองอ่ะ ก็จะโดนปิดสร้างรายได้ไปแล้ว ก็สมัครมาหลายช่องเหมือนกัน มันก็จะมีคำว่าสลับบัญชีให้เรา ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ มือใหม่เปิดสร้างรายได้ด้วยนะคะ ในการทำคลิปเราก็ทำคลิปลงอย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างต่อเนื่อง อย่าไปลงคลิปแบบ 3 วันลงที 4 วันลงที แล้วอาทิตย์หนึ่งค่อยมาลงอย่างนี้ มันก็จะไม่ต่อเนื่อง ทีนี้ทางระบบเขาก็จะตรวจสอบว่าเราไม่ต่อเนื่องไง เขาก็จะไม่ดันเราออกสู่สายตาชาวโลก ทีนี้ ถ้าระบบไม่ดันแล้ว ถึงเราลงคลิปไป การเปิดค่าการมองเห็นก็จะไม่มี ทีนี้ก็ <coughs> โอกาสที่เราจะผ่านก็ยาก เพราะฉะนั้นในการทำคลิปสร้างรายได้ เราต้องลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหน เขาก็จะพูดในส่วนนี้ว่าให้ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเราลงทุกวันวันละ3คลิป3คลิปอย่างนี้เราก็เช้ากลางวันเย็น เช้ากลางวันเย็นอย่างนี้ตลอด บวกกับเราไลฟ์สด บวกกับเราลงภาพนิ่ง ก็จะเปิดค่าการมองเห็นในการลงภาพนิ่ง แต่ว่าถ้าคนติดตามยังไม่ถึง1,000คนแถบชุมชนก็ยังไม่ขึ้น ต้องรอคนติดตามครบ แต่ก่อนนี้ 1,000 คนนะแถบชุมชนถึงจะขึ้น แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่500คนติดตามหรือเปล่าแถบชุมชนถึงจะขึ้น ก็พอเราผ่านกฎเกณฑ์การสร้างรายได้ไปแล้ว เราก็ลงคลิปให้สม่ำเสมอ สะสมยอดเหรียญอะไรทีเนี้ย ยอดเหรียญ10เหรียญพอเราครบ10เหรียญก็จะมีจดหมายพินมาให้เรากรอกรหัสพิน ถ้าช่องไหนที่ยังไม่ได้กรอกรหัสพิน เงินก็จะไม่สามารถโอนมาหาเราที่ธนาคารได้ เราต้องกรอกรหัสพิน รหัสพินก็จะมี6หลักนะมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ มันนานมาแล้วเนาะ5 ปีมาแล้วพี่ข้าวก็ลืมแล้ว แล้วสมุดพินพี่ข้าวก็เลอะเลือนไปหมดแล้ว ถึงเราเก็บไว้นานๆ รหัสพินของเราน่ะ ถ้าเราไม่จดไว้นะ เพราะว่าแต่ละช่องอะ รหัสพินก็จะตัวเดียว <coughs> เนี่ยพอช่องพี่ข้าวโดนปิดการสร้างรายได้ไปแล้ว เขาให้กรอกข้อมูลบัญชีสิงคโปร์ ทีนี้ก็งมอยู่เพราะว่าไม่ได้ทำ YouTube ต่อเนื่องมาเป็นเวลาครึ่งปีที่ทิ้งไปที่โดนปิดการสร้างรายได้ไป3เดือน พี่ข้าวก็ไม่ลงคลิปตั้งแต่โดนปิดการสร้างรายได้นะ ช่วง3เดือนพอเขาให้สมัครใหม่ก็สมัครกดสมัครไปแล้ว เขาก็ตอบรับมาภายใน1วันก็ตอบรับมา แต่ว่า ความท้อใจความที่ว่าเราโดนปิดการสร้างรายได้ไปแล้ว เราก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำคลิปต่อ ก็ ไม่ลงคลิป ลงนานๆก็จะลงไปคลิปหนึ่งสองคลิปอย่างเงี้ย ก็ไม่ลงอย่างต่อเนื่อง ทีนี้ก็ยอดเหรียญก็ไม่ขึ้นก็ท้อแท้ใจ พอคลิป Short เขามาบูมเยอะ พอคลิป Short เขามาให้เปิดสร้างรายได้ได้ ก็เลยเริ่มลงคลิป Short ทีนี้ก็มาบูมคลิป Short ทีนี้ก็ ตั้งใจแล้วทีนี้ ตั้งใจลงคลิปใหม่แล้ว ช่องพี่ข้าวอ่ะส่วนมากจะได้กับ รายได้จากคลิป Short แต่ว่ากฎกติกาคลิป Short เข้าไปอ่านแล้วก็ ยังคลุมเครือ ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นกฎกติกายังไง เพราะว่าในการใส่เพลงน่ะ บางเพลงก็ติดลิขสิทธิ์ บางเพลงก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ แต่ว่าเขาคงจะมี ส่วนแบ่งหักจากเปอร์เซ็นต์ของรายได้ของเราไปแล้วละมั้ง เพลงที่ใส่ได้อะ พี่ข้าวก็จะไปเอาจากตามช่องที่เขาผ่านการสร้างรายได้นะ เพลงอะมาใส่ในคลิป Short ก็ยังไม่แน่ชัดว่า มันเป็นยังไง ต้องไปศึกษาหาข้อมูลในการว่าใส่เพลงคลิป Short แล้วจะมีปัญหามาตามมาข้างหลังไหม จะโดนปิดการสร้างรายได้ไหม เพราะว่าช่วงนี้เพิ่งจะเริ่มทำแค่2 เดือนในการทำคลิป Short ก็ยัง ไม่รู้กฎเกณฑ์รายละเอียดมากมายนะ ก็ต้องไปศึกษากับกูรู ช่องใหญ่ๆที่เขาแนะนำในการทำคลิป สั้นคลิปยาวเนี่ย ก็เข้าไปดูไลฟ์สดเขาช่องอีกช่องหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่รู้นะว่ากฎคลิป Short เขาเป็นยังไงบ้าง <coughs> เอาพอเราจะดู พี่ข้าวนั้นทำ ช่อง YouTube มาตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2017 18 19 20 21 22 23 24 7 ปี ที่ทำ ช่อง YouTube มา แต่ว่าเปิดตอนแรกอะเปิดไว้ ยังไม่ได้ทำ2 ปี ทีนี้เขาพอว่าเปิดสร้างรายได้ได้ก็กดไปสมัครไปปีที่3ก็ เป็นทำ ช่อง YouTube จริงจังอ่ะ5 ปีในการสร้างรายได้ ก็ได้รายได้ แรกๆอ่ะก็ได้เดือนละ 15,000 แต่บางช่องเขาก็ไม่บอกนะว่าเขาได้เท่าไหร่ ได้ 15,000 ได้ 20,000 22,000 ได้ 3,000 ได้ 4,000 ได้ 8,000 อะไรไปอย่างนั้น ปะปนกันไป 3,500 อย่างเงี้ย ก็ได้มาประมาณ 2 ปีก็ว่า โอ้ ก็พออยู่ได้นะ ไม่คิดว่าจะโดนปิดการสร้างรายได้นะ ไม่ได้ทำใจในส่วนนั้นว่าจะโดนปิดการสร้างรายได้ ก็โอ้ ดีใจชะล่าใจ แล้วก็ทำโดนละเมิดกฎชุมชนไป เนื้อหารุนแรงไปหนึ่งครั้ง ในปีที่ 3 แล้วก็ในปีที่ 4 ก็โดนไปอีกหนึ่งครั้ง รวมเป็นสองครั้งแล้วของพี่ข้าวอ่ะ ถ้าโดนอีกครั้งหนึ่งก็ แต่ว่าครั้งหนึ่งเขาก็จะมีกำหนดเวลาในการเราละเมิด บางคนก็ 6 เดือน บางคนก็ 4 เดือน บางคนก็ 3 เดือน ละเมิดรอบแรกพี่ข้าวก็จะไลฟ์สดไม่ได้ เขาห้ามไลฟ์สดเดือนหนึ่ง ก็ไลฟ์สดไม่ได้เดือนหนึ่ง ละเมิดเนื้อหา แบบไปเอาภาพที่ไม่ใช่ของเราอ่ะ มาทำคลิป ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นภาพดารานี่แหละ ไปละเมิดลิขสิทธิ์ดาราเขา ก็โดนละเมิด ไอ้นั่นไม่ใช่ละเมิดเนื้อหา ทีนี้มารอบสองละเมิดเนื้อหารุนแรง มีเลือด มีปืน มีอะไร พี่ข้าวไปเอาคลิปที่เขายิงกันที่โคราชมาลง ลงแป๊บเดียว โอ้ ยอดวิวถล่มทลาย นึกในใจตุ้มๆ ต่อมๆ ว่าจะโดนไหมเนาะตอนนั้น นี่ โอ้ แดงมาเลยทีนี้ โดนไป รีบลบคลิปอย่างไว ดีนะลบคลิปทัน ถ้าเขาลบเองจะมีปัญหาหนัก นี่ถ้าเราลบเองนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เราต้องพอโดนละเมิดเนื้อหา เราต้องรีบไปลบคลิปเจ้าปัญหานั้นออกให้อย่างไวเลย เราก็จะไม่โดนข้อหาหน้าช่อง แต่พอโดนเนื้อหาอย่างนั้นสองรอบ เฮ้ย พี่ข้าวโดนสามรอบไปแล้ว แล้วก็เนื้อหาอีกคลิปหนึ่งก็คือ พอระบาดเนี่ยเขาทำสมุนไพรเกี่ยวกับ <coughs> การเอาขิงมาต้มแล้วก็สูดระเหย ไอ้ระเหยเนี่ย ต้านอะไรอย่างนั้นแหละ ทีนี้ก็โดนนั่น แปลว่าเป็นไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ใช่กรมแพทย์ยืนยันทางเทคนิคการแพทย์เขาไม่ยินยอมอะไรประมาณนั้น ก็เลยโดนไปอีกข้อหนึ่ง ก็อย่างนี้แหละ การทำคลิปเราต้องดูด้วยว่าเราละเมิดชุมชนยังไงบ้าง ฝากน้องๆ มือใหม่ทำคลิปด้วยก็ระวังในการละเมิดกฎชุมชน เพราะว่าถ้าละเมิดสามครั้งก็จะโดนภายในปีเดียวนะ ถ้าละเมิดสามครั้งเนี่ยก็จะโดนปิดช่องไปอย่างถาวร แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเปิดช่องได้เลย ไม่ว่าเราจะไปเปลี่ยนเน็ตหรือว่าเปลี่ยนอะไรก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะเปิดช่องได้เลยค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของพี่ข้าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ